ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ Clock ทางช่องใจอารี่และร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้จะพาไปเยี่ยมเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่อยู่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเอ้ยภาคตะวันออก เอ่อเอาจริงๆก็ไม่ได้ทั้งภาคหรอกเอาเป็นระยองแล้วกัน และปริมณฑลของระยอง <laughs> จังหวัดรอบรอบข้างของระยองนะครับ ครับอ่าก็ จริงๆเราทำแบบนี้ทุกๆปีนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิดนะก็คือเอ่อจังหวัดอุบลนะครับ แต่ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นคลิปเลยนะครับ เอออาจเคยเคยทำครั้งหนึ่งแต่ว่าทำเป็นแบบกับกับเพื่อนคนหนึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่เราไปหานี่แหละ นั่นก็คือกันนี่นะครับ ตอนนั้นเราไปหาวัตถุดิบ มาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เราจะทำรวบเลยนะ เราไปหาใครบ้างก็จะทำให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ ญาติสนิทมิตรสหายที่อาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่มันค่อนข้างจำกัดเนาะแล้วเราก็ไม่อยากไปแบบชะโงกทัวร์เนอะว่า เรา ไปหาใครเราก็อยากจะสเปนเวลาให้กับคนนั้นแบบนานๆอะไรแบบนี้นะฮะโอเค จะมีใครบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ ใช่ อ๋อลืมบอกตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับ ปลายทางสถานีแรกที่ เอ่อ นาเกลือพัทยานะครับผมอ่าก็ตอนนี้ เพิ่งจะออกเดินทางนะ <laughs> ในขณะที่เวลาก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเพิ่งออกนะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ต้องอยู่ช่วยงานขึ้นบ้านใหม่ของน้องตรงข้ามบ้านอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ช่วยธรรมดาด้วยไปรับส่งพระสุดฤทธิ์เออได้บุญรู้สึกมีบุญมากๆเลยนะ ก่อนที่จะเดินทาง ไม่เคยได้แวะสักที ถ่ายคลิปโปรโมทให้แล้วกัน ถนนบ้านกวดประโคนชัยอย่างดีอะ เลิศ ไม่ได้ดีตลอดแบบนี้หรอก งามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไกล
ผ่านพัดมา เราจึงรู้รักคนที่ไม่เคยรักเหมือน จะทำให้เจ็บหัวใจ ทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาที
สถานีแรกของเราก็คือฟาร์มเป็ดว่าเอ็นนะครับ กับไพบูลย์คำกระจายเย้เพื่อนสมัย มัธยมต้น <laughs> เอาไปเลย เมื่อตะกี้ตื่นเต้นมากคือมันเป็นฟาร์มแล้วก็เขาต้องมีการฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือคนก็ต้อง เดินผ่านไอ้ตัวสเปรย์ฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเขาจะ ฆ่าเชื้อที่ล้อให้นะ <laughs> ซึ่ง มันเอาจริงๆมันเป็นความลับนิดนึงนะ แต่ว่าเราก็จะแอบถ่ายเย่
คนที่ไม่ใช่ฉัน รักของเธอนั้นคงเป็นไปดังฝัน
ไอ้ท็อปนั่งข้างหน้า รถคันน้อยๆแล้วนะ
หัวใจ
ไอ้รถไอ้รถฟอร์ดอะนะ
ไปรถใคร
รถสีดำอะ
บ่
เก๋งสีดำไอ้จอนอะนะ
อ๋อ ไปหมดเลย
เก้า
แบบว่าอ้ายถูกจับกัญชา
บ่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 นี่ไหม
อ้ายถูกจับกัญชาก่อนก่อนที่มันสิถูกปลดล็อกสองเดือนไหมแบบโคตรแบบอื้อกูเหลือใจ
เอาวะล่ะ
แม่งเอ้ย บ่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 หมายถึงว่า จักจั่นน้อย
วันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายแล้วใครที่ต้องจมน้ำตา
มาหลายอย่างครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ย้อนหลัง <laughs> ครับผม พี่มุ้ยเป็นผู้จัดการ ไม่ไม่รู้แผนกไหน <laughs> น่าจะเป็นผู้จัดการเซลล์นะครับ เอ่อ สาขาอีซูซุ ชลบุรีสาขาแหลมฉบังนะ ซึ่งอยู่เลยจากสาขานี้ไปอีกนิดเดียว แต่วันนี้แกมาทำแผนที่นี่นะ แล้วเมื่อกี้ยุ่งๆ จริง ๆ คิดไว้ในหัวว่าจะให้แบบ แกแนะนำตัวเอง แล้วก็ฝากเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรอย่างงี้เผื่อจะสนใจ เอ่อรถยนต์อีซูซุนะครับอืมในแถบ ภาคตะวันออก นะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอีซูซุเขาห้ามขาย ข้ามเขตหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ให้ละกัน อืม ใส่เบอร์แบบนี้ <laughs> ใส่ copy ทำแบบนี้ insert ทำอย่างนี้ โอเค <laughs> อ่ะก็ก็สำหรับเอ่อคลิปรีวิวรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ ในในอีกช่องทางหนึ่งนะ โอเค สถานีต่อมาบ้านแม่ตุ้ยสัตหีบครับยี่
สวัสดีค่ะ อุ้ยตัวเล็กๆจังเลยอ่ะไอ้ตัวเล็กๆจังเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก อุ้ยสวัสดีครับลูกสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่หมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อเที่ยงวันนี้แม่พามาทานขาหมูนะครับ ขาหมูที่ถูกปากแม่ที่สุดในสัตหีบ อันนี้พิเศษนั่นธรรมดาเยอะมาก โอเค มื้อเย็นเรามารื้อฟื้นความหลังนะครับ ร้านเจชูโภชนาตรงข้ามโรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ มากับนาราและครอบครัวครับ เย้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ และทุกๆคนนะครับ และนี่คืออาหารของเรา ผัดผักบุ้งใส่เห็ดฟางอันนี้ยำสามกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ยำสามกรอบ
ครับผม แล้วก็นี่เป็นเครื่องเคียงของปลากระพงทอด
กระพงทอดราดน้ำปลา
อ่ายำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น แล้วก็เอ็น
เอ็นหมู กระดูกอ่อนหมู ประมาณนี้ โอเค enjoy ครับ ยู เอฟ โอ เหรอ ยู เอฟ โอ มา เดี๋ยวเพื่อนคนต่อมาของเราคือพี่เก่งครับทาดา
ปลอมโปอยู่
สี่สามสอง และเพื่อนท่านต่อมาของเราก็คือพี่เก่งครับ เย
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
้สวัสดีคร บครับผมอ่ะพี่เก่งแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับชื่อเก่งนะครับอ่าตอนนี้ทำงานประจำนะครับเป็นพนักงานบริษัทนะครับ
สั้นๆครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีงานเสริมนะครับเป็นฟรีแลนซ์อ่า
อือฮึ ซึ่งเป็นงานที่ชอบมากแล้วก็เรียนมาด้านนี้ด้วย
ใช่ครับเป็นงานที่รักที่ชอบใช่ครับ
นะฮะครับผม
ก็เลยมองหางานที่จะเป็นรายได้เสริมแล้วก็กิจกรรมที่ที่เป็นกิจกรรมที่เรารักเราชอบทำก็คือการพากย์เสียงนะครับตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์รับพากย์เสียงลงเสียงบรรยายเสียง
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับสามารถที่จะ อ่า ทำเสียงได้หลากหลายเลยหลากหลาย
อือฮึ
mood and tone ที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ครับอือฮึ
อืม
นะตั้งแต่การ์ตูนเด็กใสๆ
ใช่ได้ครับ
ไปจนกระทั่งละครสยองขวัญก็ได้
ได้ได้หมดเลยครับ
อ่าสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Facebook นี้ นะครับโอเคนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อพี่เก่งก็ติดต่อได้จาก
ครับ
Facebook นี้รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ได้ครับ ได้ครับเบอร์โทรสามารถติดต่อโดยตรงนะครับที่ศูนย์
นะครับเบอร์โทร ครับ
แปด เก้า เก้า ห้า สาม ศูนย์ สอง หก เก้า ครับ
อือฮึโอเคนะฮะก็เอ่อสำหรับ
อืม
รายละเอียดขั้นตอนของการทำงานอะไรอย่างนี้เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่ชอบงานสายนี้
ครับ ครับ
นะครับ สามารถไปเพิ่มเติมดูเพิ่มเติมได้จากคลิปต่อไปในช่องเดียวกันนี้ของเราเองนะครับ โอเค
ได้
แต่ว่าตอนนี้รบกวนพี่เก่งแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ตอนนี้เรากำลังแง้นมอเตอร์ไซค์ไปดูงานชักว่าว
ว้าว
<laughs> งานว่าวนะซึ่ง
เทศกาลว้าว
ซึ่งไม่รู้ว่าฟุตนี้มันจะถ่ายออกมาได้ยาวไหมนะ
ว้าว
ถ้ายาวก็เหมือนเดิมแยกออกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่งานว่าว
เห็นไหม
ขับมาตั้งไกลเพิ่งเจออีสองตัวเนี่ย
เออตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ
เออเออใหญ่เยอะอ่ะเยอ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 ะเออเอออ่ะประมาณนี้นะครับ
เออนั่นตัวนั้นตัวใหญ่
งานจัดวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดงานเล็กๆนะครับ งานงานงานไม่ใหญ่แน่นะวี <laughs> มีประมาณนี้ ดังนั้นจะไม่ได้แยกออกไปเป็นคลิปอื่นนะ ก็ถือเป็น value ให้กับคลิปนี้เลยละกันนะครับ มีมีว่าวใหญ่ๆ คือไม่ได้เน้นความสูงนะครับ เน้นเรื่องของแบบ creation อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เน้นเรื่องความ create นะ โอเค ไปแค่นี้แหละ แยกแยก ใช่ ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้มาจัดงานว่าวตอนนี้นะฮะ <laughs> ตอนแบบ อย่าเรียกว่าปลายหนาวเลย เออ จะเข้าร้อนแล้วอะใช่ ซึ่งไอ้ที่เห็นลอยๆอยู่ตอนแรกอะก็คือตกกันหมดแล้วจ้า ตัวเล็กตัวน้อยริ้วเลี้ยวอะไร ตัดภาพมาที่ร้านข้าวเย็นของเรานะครับ ชาบูเจ้านาย ยังไม่ได้ตักอะไรเลย <laughs> หิวมาก แต่ว่าประเด็นก็คือมีเบียร์บุญด้วยนี่เป็นการกินเบียร์บุญครั้งแรกของเรา มันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็คือเบียร์นั่นแหละ เฮ็ดถนนตั้งแต่พัทยาสอดมาบตาพุดระยองกัก จะแม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่โพดโพโพดเหลือ และอีกหนึ่งในหลายภารกิจที่สำคัญนะครับ ก็คือการมาซื้อน้ำปลาให้แม่ที่นี่ ทาดา ข้างทะเล ใช่ เยี่ยม ต้นไม้อยู่กลางถนนไม่มีหรอ ว่าจะไม่เสียเงินให้กับการที่ต้องแลกมาด้วยที่นั่งทำงานและ Wi-Fi แรงๆ ก็ไม่รอด ต้องเสียนะ งานแบบเรา <laughs> อเมซอนจ้า ซึ่งก็ไม่ได้แรงอยู่ดีนะ ต้องทำยังไงเนี่ย ทาดา
เฮ้ย ไม่เอาพี่นาย
ไปเที่ยวบ้านเพกับคนบางคนครับ เขาไม่อยากออกสื่อ ยังคงเป็นปฏิบัติการตามหาน้ำปลาอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำปลาที่แบบ แซ่บขึ้นมากว่าเดิมอีกนะ <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะ ไม่เคยสปอนเซอร์กูเลย มาซื้อที่นี่นะครับ ร้านวันราคาแบบที่ไม่มีกล่องเล็กข้างในนะ ราคาลังละ เก้าร้อยสิบสอง บาทนะครับ ใช่ ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าแพงกว่าร้านของฝากข้างนอกนะจำไม่ได้อะน่าจะถูกกว่านิดนึงแหละ เพราะร้านวันเขาขายของส่งอยู่แล้ว คนระยองรู้จักดี ใช่ ไปดูหมอลำจ้า <laughs> กับใครก็ไม่รู้เพื่อนใหม่ เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน ตอกสดสดเด้อจ้ะ เว้ยไม่ใช่ ร้อยแปดสิบบาทครับ ตอกสดสดเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีตอนที่เต้นมั่วๆซั่วๆนะ แล้วก็จบแค่นั้นแหละ นี่คือสภาพเราตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ เมาหรือไม่เมาไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือ ยังมีสติหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอยู่ <laughs> ซึ่ง เรื่องของเรื่องก็คือมากับเพื่อนที่แบบ ไม่รู้จักเลยอ่ะ โอเค อันนี้คือเพื่อนที่ว่าไม่รู้จัก อันนี้คือลง YouTube นะครับ <laughs> โคตรจะเมาอ่ะก็แบบไม่มีห่วงอะไรอ่ะ ก็เลยแบบเมาเต็มที่นะ เพราะว่า รถก็ไม่ต้องขับครับผม ใช่แล้ว
เรื่องราวก็คือหลังจากกลับจากดูหมอลำนะครับ ก็เมาไม่รู้เรื่องอะไร เปิดประตูรถเพื่อนออกมาอ้วก แล้วมือถือก็ร่วงหล่นหายทั้งสองเครื่อง <laughs> ก็มาตามหาแล้วก็ เจอนะครับ แต่ว่าจอแตกไปทั้งสองเครื่องนะครับ แล้วก็ที่มากกว่านั้นก็คือ น้ำมันรถหมดจ้า โอ้ชีวิต อย่าหาทำ
มื้อเที่ยงกับพี่อุ้มและกันนี่ครับ
ถ่ายถ่ายกล้องกล้อง
วิดีโอ เหมือนทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะ <laughs> สั่งมาแบบว่า
เยอะเยอะ
มันมะม่วงมันจะเหี่ยวทุกอย่างอะเหี่ยวหมดเลย เพราะว่าออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่งมาถึง ทานมื้อเย็นกับโยและครอบครัวครับ เย้ <laughs> ร้านหัวนม ย้ายมาที่ใหม่ ย้ายมานานแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เย้ พี่กุ๊กไก่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยคะ
ครับ ยินดีค่รับ คิดถึงครับผม
คิดถึงคิดถึงเช่นกัน
ครับ โอเค เรียบร้อยครับ เนื่องจากกระเป๋าตังค์หายนะครับ ซึ่งในนั้นก็มีเอกสารที่ทางราชการออกให้ทั้งหมดตามนี้ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำใบขับขี่ใหม่ก็ต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริง เราก็เลยมาเริ่มต้นที่อำเภอยิ้มนะครับ สาขา Passion Destination ระยองก็คือแหลมทองนั่นแหละนะ เพื่อทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ แต่ว่านั่นแหละก็ตามนี้นะครับ ถ้าไม่มีเอกสารซึ่งมันจะไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่า กระเป๋าตังค์หายนะ ก็ต้องให้ข้าราชการนะ ที่มีบัตรข้าราชการด้วยนะ มาเซ็นรับรองที่นี่นะครับ โอเค เพื่อนกำลังมา มาแล้วนี่คือข้าราชการใจดีที่มาเซ็นรับรองความเป็นคนไทยให้เราให้กับเรานะครับ
ความเป็นคน
<laughs> ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ข้าราชการแต่ว่ายังไม่ได้บัตร ก็เลยไปรบกวนชาวบ้านอีกนะครับน้องกอฟ
ตอนนี้สมัครต่างด้าว
น้องกอฟนักนักกายเอ่อโรงพยาบาลเขาชะเมาระยองนะครับ ติดต่อได้ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สอง
มาติดต่อเบอร์นู้น
ยื่นเงินเอ้ยยื่นเอกสารเบิกค่าทำฟันครับ ประกันสังคม ไม่รู้ยื่นได้ทุก ทุกทุกจังหวัดทุกสาขาในจังหวัดหรือเปล่านะ รอหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไฮโซ แซ่บๆนิดนึง มื้อเย็นก่อนกลับกับพี่หมอที่ร้านมุมอร่อย เขาชีจันทร์ครับ ใช่ <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> อาหารของเราก็ตามนี้แมงวันเยอะจังเลย
ยี่สิบสองนาฬิกา
นี่ไงศาลเจ้าแม่ตะเคียนที่เคยเล่าให้ฟัง
กู้ภัยพบร่างโผล่หน้าและโคลนใต้น้ำ โดยนักประดาน้ำเป็นทีมเดียวกับที่ค้นหาน้องมาวินที่เขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งจุดนั้นค้นหาได้ยากกว่าบริเวณนี้มาก แต่ก็ยัง
และนี่คือโฉมหน้าของเจ้าของเสียงอันไพเราะที่เราได้ยินกันเมื่อสักครู่นะครับดีเจนินาครับเย
เฮ้ยเดี๋ยวล้มเย้สวัสดีค่ะ
้สวัสดีครับ <laughs> โอเค
มามาเข้าข้างในโอเค
โอเคครับ
เลยที่หนึ่งเพลงนี้ค่ะ จมน้ำตานะคะหนึ่งเพลงของนิวจิ๋วนะ เป็นหนึ่งเพลงที่ประกอบภาพยนตร์ด้วย เรื่องมณีพยาบาทค่ะหนึ่งเพลงนี้แนะนำมาไกลเลยแต่เขาไม่ไกลแล้วล่ะวันนี้มาระยองด้วยก็ยินดีต้อนรับสู่ระยองนะคะสำหรับลาเนสลาเนสหนึ่งร้อยแปดแชร์ค่ะเขาแนะนำเพลงนี้กันไว้จมน้ำตาค่ะ
จะดีแค่ไหนล่ะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นดีเจแล้วเขาขอเพลงได้แค่แบบปลายนิ้วคลิก <laughs> ขอบคุณนะครับ เย้ วันนี้วันศุกร์อาสารทุกข์สุขข่าว
แม้กระทั่งเราจะเห็นเรื่องประเทศจีนสมัยก่อนสมัยปลายราชวงศ์ชิงที่จีนที่ใหญ่เขตเอา
สองยินดีด้วยนะครับกับการเสียตัวเฮ้ยไม่ใช่ โอเคยินดีกับพี่นานะครับ สวัสดีพี่จุ๋มนะครับ สวัสดีพี่กุ้ง สวัสดีพี่นิด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเจ้าบ่าวป้ายแดงด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ เย่ คิดถึงนะครับพี่จุ๋มเย่ ปลาร้าเต็มปากเลย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับคิดถึงพี่กุ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ๋อโอเคโอเค มันมันถ่ายคลิปอยู่ไง เอาให้มันจบเทคเดียว โอเคครับ happy ดีครับเย้ ดีดีดีประเด็นคือจะให้ดูตรงนี้ตรงนี้ ขอบคุณนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับ รักษาสุขภาพครับ
อืมใช่เราเราเห็นมันเป็นขนสีฟ้าเนี่ยเราเลยถ่ายเนี่ย
อุ้ยคิดถึงนะพี่นี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไอ้ล่าสุดขับรถดีนะจ๊ะขับรถดีนะจ๊ะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับงบประมาณในการทำใบขับขี่ทดแทนใบเดิมที่หายและต่ออายุนะครับ เขาจะเรียกว่า หายพร้อมต่อ อืม ก็เท่ากับต่อนั่นแหละนะฮะ มันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็ประกอบไปด้วยค่าใบรับรองแพทย์ สองร้อย แล้วแต่แล้วแต่ที่นะ แถวบ้านเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่า ค่าธรรมเนียมออกบัตรอะออกใบขับขี่อะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าบาท เออ เป็นเจ็ดร้อยห้าบาทดินะแล้วก็อันนี้คือไม่รวมแบบ ค่าน้ำมันที่ขับมาเนาะ แล้วก็ค่าเสียเวลา ห้า สี่ สาม สอง คุณกำลังฟังสารทุกข์สุขข่าวทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า อสมทระยอง และชม Facebook Live ทาง Fanpage อสมทระยองนะ เริ่มต้นจากคลิปนี้แหละ
จะชัดเลย
ก็จะมีการรีอัปโหลดในทั้งช่องของเน็ตเอง
โอเค
แล้วก็ช่องพี่นี้ด้วย
โอเคได้ค่ะก็ขอบคุณด้วยกันละกัน
นะครับโอเคครับ ยินดีครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้
อันนี้ก็คือต้นจิกเศรษฐีค่ะ
อ๋อ
รู้จักปะ
ไม่
อ่าเนี่ยจิกเศรษฐีลูกพอลูกเขาแก่แล้วอะเอาไปปลูกได้
โอ้ ผักกระโดนน้ำบ้านเรา <laughs> ใช่บ้านเราเรียกผัก
เอายอดอ่อนๆอย่างเงี้ย
ผักกระโดนน้ำกินได้
ไปแช่กินได้หรอ
อืม ใช่ครับ เฮ้ยพวกหมา พะพึ่ง มามามา มื้อเย็นคนเดียวเดียวดายโดดเดี่ยวที่หาดบางแสนจ้าข้าวผัดปูข้างถนน <laughs> สัตว์ นั่ง พี ซี เอ็กซ์ เว้ย อาหารเช้าของเราครับ ไข่ อะไรวะ ไข่คนเหรอ ไข่ข้น ไข่ข้น เออ <laughs> เห็นใน TikTok พักหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันเหมือนใช้น้ำมันเยอะมากเลยอะไว้ <laughs> โอเค ลอดช่องวัดเจดครั้งแรก เราไปกินกันเลย <laughs> ปกติไม่ค่อยชอบกินนะ เพราะว่า มันคล้ายหนอนนะ อืม ก็ลอดช่องอะนะ <laughs> มาซื้อปลาหมึกสดกลับไปฝากพี่ชายครับ บอกแล้วว่าต้องไปค้างโคราชก่อนก็ยังจะเอา <laughs> เอาก็เอา อู้สดจริงยังลอยอยู่เลย อ๋อหมึกช็อต เราเลือกซื้อร้านนี้นะครับ เพราะว่าเขามีบริการแพ็คให้ด้วย พันยี่สิบคือรวมค่าแพ็คแล้วใช่ไหม
ยังยัง
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ยังไม่รวมแล้ว ค่าแพ็คประมาณเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งใช่ไหมอันนี้กล่องนี้เท่าไหร่เนาะ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
กล่องคนละร้านกันนะพี่ของน้องเขา
อ๋อโอเคครับ อ๋อโอเค ก็คือคนละร้านแต่ว่าเขาอยู่ติดกันนะก็ดีกว่าหิ้วหอบหิ้วไปนะ แล้วก็เขาเขาก็มาประสานงานให้อะไรอย่างเงี้ยโอเค อยากถึงบ้านแล้วดูสภาพรถของเต็ม สถานีต่อไปโคราชจ้า ดอกไม้สวย เรื่องราวดีๆเวอร์ รถพ่วง วิ่งแช่ขวา วิ่งมาสักพักละ ไม่มีที่ว่าจะชิดซ้าย สภาพ ขอให้เจริญเจริญ
ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายเพียงใครที่ต้องจมน้ำตา
มาซื้อโดนัท Krispy Kreme ไปฝากที่บ้านนะครับ ที่เดอะมอลล์โคราชนะ ร้านมันจะอยู่ใกล้ๆศูนย์อาหารเนี่ย ตรงเขียวๆเนี่ย ใช่มื้อเย็นของเราที่ศูนย์อาหารห้างเดอะมอลล์ครับ food court food center อะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยสิบบาท รวมน้ำแล้ว สวัสดีมื้อเย็นครับ เย้ของฝากจากบางแสน จุดกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับ เออ สวยดี ไม่เคยรู้ว่ามี มีควายป่าด้วย ไม่ใช่ควายบ้านนี่แหละ ก็โดดเหยียบตะปูยางรั่วครับ ฟอร์ซ่าสามร้อยเท่ไหมครับ ไม่แพง โอเค
คุณเริ่มด้วยการดู League of Legends แต่ตอนนี้คุณกำลังดู
All devices out of juice and need too many chargers? Time for a multi-device charger.
ห้าตัว
นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ รีวิวนิดนึงสำหรับการแพ็คปลาหมึกมานะ กลิ่นนี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะ <laughs> แรงมาก แล้วก็ความสดเป็นยังไงแม่ว่า อันนี้โอเคใช่ไหม
อันนี้โอเค อันนี้ก็
อ่าฮะ
ก็น่าจะเหมือนเราซื้ออยู่ตามตลาดอ่ะ
ก็พอได้ใช่ไหม
เออ ก็พอได้
อ่าฮะ แล้วก็นี่คือปู ปูนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเคนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้เช็คตอนซื้อ เพราะว่าวุ่นวายกับการจ่ายเงินนั่นนี่อะไรก็คือไม่ได้เช็คน้ำหนักนะว่าเขาชั่งแบบเต็มครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนึ่งเนาะสองก็คือไม่ได้เช็คว่าเขาเอาของใส่ครบไหมสรุปก็คือครบนะฮะ แต่ว่าน้ำหนักนี่ไม่ได้ recheck นะว่าเขาใส่มาเต็ม ตามที่ชั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะไม่ไม่ได้ดูตาชั่งเลยตอนชั่งนะเอออะไรก็ไม่รู้ และวันที่สามมีนาเวลายี่สิบหกนาฬิกา โดยประมาณนะครับ เราก็ถึงบ้านแล้วเย้เหนื่อยมาก เป็นแบบ road trip ที่ เยอะมากนะฮะ <laughs> ดูจากของที่มีกลับมานะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ